เดือดแล้วค่ะทุกคน แล้ว พี่เพ็ญจะเอาแป้งมันใส่ จะเอาแป้งมันเข้าใส่ค่ะ อืม ว้า <laughs> เหนียวเกินไปไหมเนี่ย ว่าใส่แป้งมันเยอะไปไหม ได้แหละให้มันข้นๆให้มันข้นๆ
เยอะไป
อืมควันก็จะเข้าตา ราดหน้าราดหน้า น้องชมพู่อยากกินราดหน้า ได้แล้วค่ะ ราดหน้าค่ะ เขาเรียก ราดหน้าค่ะ หรือบางคนเรียกอาหารจานเดียวค่ะ
จานเดียว
อาหารจานเดียวก็คือราดหน้านี่แหละ คล้ายๆเหมือนราดหน้าก๋วยเตี๋ยวอะไรพวกนี้ เป็นอาหารจานเดียว เป็นประเภท ประเภท ประเภทอาหารจานเดียว เป็นพวกก๋วยเตี๋ยว พวกก๋วยจั๊บ พวก นี้ราดหน้า อืม ข้นเกินไปไหมแม่ต้องเอาน้ำใส่นิดก่อน ได้แล้วค่ะ เหนียวเนี่ย อืม ได้แล้ว มากินราดหน้ากันค่ะ บ้านพี่เพ็ญค่ะ กินราดหน้ากันค่ะ อ้าว ได้แล้วน้องธันวา อ่า ได้แล้ว